ก็สวัสดีครับทุกคนจากโตเกียวนะครับ เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น เป็นครั้งแรกของผมเลยกับประเทศนี้นะ เพียงแต่ผมรู้สึกว่าที่พักในโตเกียวของผมเนี่ย มันมีบางอย่างแปลกๆไป อันนี้นี่ยังไงครับทุกคน ใครเคยก็บอกได้ว่ามันยังไงเนี่ย มันจะสะดวกเหรอ มันดูลงไปนั่งลงไปนอนไม่น่าจะสะดวกนะ แต่ประเด็นคือเป็นห้องที่รู้สึกว่าโซ่เยอะจัด อันนี้น่าจะเอาไว้ อันนี้น่าจะมือเนี่ยมือ อันนี้ขา เยอะจัดไม่ใช่แค่ตรงนี้นะทุกคน เตียงก็มีเนี่ย คือกะจะล็อกทุกที่เลยมั้งเนี่ย แล้วก็ยังมีไม้กางเขนอีก อันนี้ยื่นไว้ทำไมครับ ไม่แน่ใจว่ายื่นไว้ทำไม แต่ว่ามีโซ่ล็อกไว้ด้วย ก็สุดจัดนะ เป็นห้องที่ป่าเถื่อนดี อันนี้คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจทุกคน เดินมาตอนแรกนึกว่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยทำกิจกรรม แต่เหมือนจะเป็นราวตากผ้ามากกว่าแล้ว เก็บลงไปไม่มีประโยชน์ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์อาบน้ำทุกคน เขาก็เตรียมให้นะ พวกโลชั่น cleansing แล้วก็พวกสบู่ล้างหน้าต่างๆนะครับ ใช่ไหม multi wash liquid ก็คือล้างได้ทุกส่วน เออดีอะล้างได้ทุกส่วนจริงเปล่า อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นที่โกนหนวดนะ หรือจะโกนอะไรก็แล้วแต่ทุกคนครับ อุ้ย อันนี้น่าสนใจ มีสีชมพูสีฟ้าคืออะไรอะอ๋อ เป็นน้ำยามา wash น้ำยาบ้วนปาก น้ำยาล้างปากครับทุกคน น้ำยาล้างปาก ทำไมรูปประโยคแปลกๆ มีอะไรอีกไหมเนี่ย ก็พวกแปรงฟันต่างๆนะ อันนี้อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง ไม่อยากแกะเยอะ แกะเยอะเดี๋ยวเจอของดี ผมคิดว่ามันน่าจะใช่นะตะกี้ลองบีบๆดูแล้วมันอันนั้นไง ว่าแล้ว สิ่งที่ทุกคนคิดครับ ก็โรงแรมม่านรูดมันก็ต้องมีอยู่แล้วไหมนะครับ วางไว้ไม่ได้ใช้ คือถ้าใครมาโตเกียวเนี่ยหรือจริงๆต่อให้ไม่มา ก็น่าจะคุ้นอยู่แล้วว่า ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีสิ่งที่เรียกว่า Love Hotel เยอะ ภาษาไทยก็ให้ feel เหมือนกับโรงแรมม่านรูดประมาณนี้ป่ะ เพียงแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะดัง แล้วก็มีเยอะ โดยเฉพาะในโตเกียวนะครับ ซึ่งผมก็บังเอิญจองโรงแรมแบบ Love Hotel ไว้นะครับอ๋อเดี๋ยวผมให้ดูห้องน้ำ ผมก็ไม่รู้กันว่าจะมีห้องน้ำแบบนี้ไว้ทำไม เนี่ยแล้วอย่างที่บอกทุกคน เป็นห้องที่มีโซ่เยอะมาก และเป็นโซ่ที่หนักด้วยเนี่ย จะเดินเข้าห้องน้ำทีคือแบบอะไรอะจะฟาดหัวแตกหรือเปล่าเนี่ย ผมยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของการทำห้องน้ำแบบนี้เลยทุกคน เป็นส้วมนั่งยอง แล้วก็ไฟแดงๆ มันมีอะไรน่าสนใจให้เข้ามาเล้าหรือเล้าโลมกันในนี้เหรอ feel แบบมันอยู่คุกใต้ดินอะเออ นี่ก็ที่อาบน้ำหลังทำกิจกรรมเสร็จทุกคน คือโรงแรมม่านรูดในญี่ปุ่นเนี่ย มันมีราคาแบบไม่ได้นอนพักข้ามคืนด้วยนะ เผื่อใครอยากจะแบบมาแล้วก็มานั่งพักเล่นๆสัก 2-3 ชั่วโมงก็มากันได้นะ จริงๆที่ไทยก็มีแหละ ราคาแบบไม่ได้เป็นราคาเหมาทั้งวันทั้งคืนแบบเนี้ย เท่าที่ฟังจากเพื่อนมานะครับ นี่มีให้เช่าชุดด้วยทุกคน ญี่ปุ่นนี่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริง แล้วที่เด็ดมันก็อยู่ที่เขาจะมีห้องหลายแบบให้เราเลือก แต่ละห้องก็จะมีดีไซน์และลูกเล่นข้างในต่างกัน ซึ่งวิธีการเช็คว่าห้องไหนว่างของโรงแรมนี้ก็คือ 1 โทรจอง 2 มาถึงหน้างานแล้วก็มาเช็คว่าห้องไหนที่มีไฟเปิดอยู่ตรงนี้แสดงว่าเป็นห้องที่ว่างอยู่ แต่ถ้าให้ผมแนะนำคือจะเป็นห้องชั้นบนที่จะมีลูกเล่นเยอะมากๆ ก็โอเคครับทุกคน ออกไปทำอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะเนี่ยเอาฝนตกพอดี คือผมมาตอนนี้มันเดือนตุลาแล้วไง มันไม่น่าจะมีฝนแล้วมั้งกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน แค่จะบอกว่าไปดูมุมอื่นของโตเกียวกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ฮัลโหลこんばんは。外人大丈夫？
あ、大丈夫ですよ。
ビデオ撮ってもいいです。
OK。
OK。ありがとうございます。1時間。
1時間。
1時間。
はい。席なんですけど、PC、パソコン、パソコン、コンピューターが
PC。コンピューター、あ、
ないお席、
OK。
なし
わかった。
で、ありが2つ。
おお、これ、これ、これください。
1。かしこまりました。ありがとうございます。
<laughs> คือผมอยากรู้มากเลยว่าเนี่ยมีไว้ทำไม น่าจะไว้เก็บรองเท้ามั้ง ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ใครรู้ก็บอกได้นะ เพราะว่ามันมีอยู่หน้าห้องทุกตู้เลย แต่ตามเมืองใหญ่เนี่ย โดยเฉพาะโตเกียว มันจะมีอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เยอะมาก ก็อย่างที่ผมบอกทุกคน คือพวกอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เนี่ย มันเหมือนจะเป็นสวรรค์ของพนักงานออฟฟิศที่ตกรถไฟตอนกลางคืน กับรถไฟเที่ยวสุดท้ายไม่ทันใช่ไหมก็จะมานอนอยู่ข้างในแบบนี้นะ แล้วมันก็จะมีหลาย rate ราคาไงขึ้นอยู่กับว่าเราจะจองเท่าไหร่ แต่ผมเอาแค่ชั่วโมงเดียวพอ เอาให้ทุกคนเห็นว่ามันนอนได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมว่ามันเล็กไปอะดูดิ มีแค่ที่วางรองเท้าตรงนี้ แล้วนอนจริงๆมันไม่น่าจะนอนได้ แต่ว่าก็สามารถอาบน้ำได้ทุกคน แล้วก็มีน้ำให้ฟรี มีมาม่าให้ฟรีมั้งหรือไม่ก็280เยนอะมันจะมีบางอันให้ฟรีอยู่เดี๋ยวผมเดินออกไปดูแล้วกัน แล้วก็เป็นกฎต่างๆ แล้วก็มีเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ PC ให้ เอาไว้ดูนู่นดูนี่ได้มั้ง ผมไม่รู้ว่าเป็นภาษายังไงนะ เฮ้ยผมเห็นรูปหัวใจด้วย น่าจะเป็นหนังตลก โอ้ยดูดิ เขาดูกด subscribe หนังตลกเพียบเลย รู้สึกตัวร้อนๆหน้าร้อนๆคือผมอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่ญี่ปุ่นจริงๆนะ <coughs> แล้วคือเราไม่ต้อง login อะไรทั้งนั้นนะไม่มีสตรีมมิ่ง Netflix หรือแบบ Prime Video อะไรนะเขา login ให้เลยเนี่ย เราแค่กดเข้ามาแล้วก็เลือกดู แต่ถ้าเราจะไม่เลือกดูใช่ไหมมานั่งเล่นเกมก็มี หรือจะมาดูบอลก็ได้เนี่ย ได้หมดเลย ก็คือบอกแล้วเป็นสวรรค์ของ คนออฟฟิศต่างๆที่ตกรถไฟอ่ะ เขาก็จะมาสถิตอยู่ที่นี่ แต่ว่าที่นี่ดูไม่มีทิชชู่ให้นะ ซึ่งในห้องมันก็มีที่ให้ชาร์จแบตเนี่ยทุกคน ชาร์จแบตมือถือ แล้วก็เสียบเป็นปลั๊กของโน้ตบุ๊กก็ได้มั้งตรงนี้นะ หัวปลั๊กแบบของญี่ปุ่น อันนั้นก็ไว้วางกระเป๋าวางของได้หมดเลย ก็เหมือนกับ ถ้าตกรถไฟใช่ไหมคนส่วนใหญ่คือตกรถไฟกลับบ้านไม่ได้ก็มานอนที่นี่แหละ แล้วพรุ่งนี้ก็ใส่ชุดเดิมไปทำงานต่อที่โตเกียว เป็นเรื่องปกติจริงๆของพนักงานออฟฟิศที่ญี่ปุ่น ถ้าได้ผมได้ยินมานะ เพียงแต่อย่างที่บอกผมรู้สึกว่าห้องนี้มัน เล็กไปนิดนึงอะ ถ้านอนก็อาจจะไม่สบายมาก แต่ถ้าเพลียก็หลับได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นข้างนอกทุกคน ก็เหมือนร้านเกมอะให้ feel เป็นร้านเกมนะครับ ที่ มี subscribe หนังตลก มีเฉพาะที่ญี่ปุ่นแหละจริง ๆ นะครับ ก็มาซื้อได้นะ ตรงนี้น่าจะไม่ฟรี ตรงนี้ก็ไม่ฟรีที่ฟรีคือตรงนู้น พวก ตู้กดน้ำแบบนี้นะครับ ส่วนข้างในมันน่าจะมีอ๋อนี่ไง ตรงนี้ก็มี เหมือนเป็น การ์ตูนอนิเมะให้อ่านด้วย แต่ผมรู้สึกว่าที่นี่มันเล็กนะ ผมพูดไปหลายรอบแล้วใช่ไหมว่าที่นี่รู้สึกว่ามันเล็กอะผมเคยเห็นที่ที่มันใหญ่กว่านี้มีหนังสือการ์ตูนให้อ่านเพียบ คือผมไม่ได้คลั่งไคล้หรือว่าไม่ได้ชอบแบบอ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นขนาดนั้นนะ เด็กๆอะอ่าน แต่อ่านเฉพาะแบบสืบสวนพวกโคนันคินอิจิ อันนี้อะไรเนี่ย มีเวย์โปรตีนด้วย ดูหน้าปกแล้วมันเหมือนแบบ ข้างในน่าจะมีแบบ น่าจะใช่ละ feel แบบ แม่บ้าน แม่เพื่อนอะไรแบบนี้แน่ๆเลย คือมันมีอะไรให้ทำเยอะจริงๆนะญี่ปุ่น อะไรที่แบบแปลกๆ อะไรที่มันสงบสงบ แต่เขาบอกว่าสังคมญี่ปุ่นเขากดดันกัน ผมก็ไม่รู้นะว่ากดดันยังไง เพราะว่าผมเพิ่งมาครั้งแรกอย่างที่ทุกคนรู้ แล้วก็มาอยู่แค่ประมาณ2-3วันก็เลยรู้สึกว่ามันสงบดี ถ้าให้อยู่นี่คือสวรรค์ของคนเป็น introvert เลย มีน้ำให้กินฟรีด้วย ทำไมหวานจังสตรอเบอรี่ ส่วนตรงนี้เหมือนจะเป็นพวกนิตยสารของทุกคน แต่ไม่มีใครมาหยิบอ่านเลยเท่าที่ผมดูนะ เขาอยู่แต่ในห้องกันหมดเลย ไม่รู้เข้าไปในห้องทำไมกัน เพราะมันจะมีแบบแค่เป็นโต๊ะนั่งเฉยๆอะแล้วก็มีเก้าอี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นห้องอาบน้ำซึ่งผมก็อาบมาแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่อื่นบ้างดีกว่า แล้วอุปกรณ์อาบน้ำก็คือแบบก็มีให้นะครับ ไม่ต้องเตรียมมาเอง ดีมากเลย ญี่ปุ่นนี่คือพวกอะไรเล็กๆน้อยๆนี่เขาเตรียมมาให้หมดเลยนะ ฝนตกแล้วเนี่ย ฝนตกอีกแล้ว ผมบอกก่อนว่าภารกิจของผมในคลิปนี้นะทุกคนคือไม่มีครับ นั่นคือเดินเล่นเฉยๆนะครับท่ามกลางฝนหาของกิน น่าจะเดินไปอูเอโนะมาครับ มันเป็นทางตรงขึ้นไปเท่าที่ดูในแผนที่นะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง บรรยากาศก็คืออย่างที่ทุกคนเอ้ยนั่นมันชินคันเซ็นป่ะนั่นน่ะ ไม่แน่ใจอะผมยังไม่เคยนั่งรถไฟชินคันเซ็นมาก่อนเลยนะ ผมพูดไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วใช่ไหมว่า ที่นี่นะญี่ปุ่นน่ะ 90% ของคนที่ดูอยู่จะต้องเซียนกว่าผมแน่นอน เพราะว่าผมเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิต นะครับ โอ้นี่ตึกอะไรครับเนี่ย ตึกอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ รู้สึกปลอดภัยรู้สึกสะอาดคิดถึงแอฟริกาเลยข้าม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  อยู่ที่นี่นะผมไม่กล้าข้ามถนนแบบไม่มีทางม้าลายเลย กลัวแบบโดนประชาทัณฑ์ทุกคนเขาดูมีระเบียบมากเลย แล้วผมก็ชอบการใช้ร่มที่ญี่ปุ่นมากเลยรู้เลยว่าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย ร่มมันจะใสๆนะเดี๋ยวเดินตรงไปข้างหน้าแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเดินเข้ามาที่ไหนนะยังอยู่อากิฮาบาระนะครับเห็นคนเขาเข้ามาอ๋อมันดูเป็นย่านที่แบบคนเขามา ซื้อไพ่การ์ดอะไรกันสักอย่างอ่ะเหมือนไพ่ยูกิเลย ผมไม่ได้แบบข้างหรืออะไรขนาดนี้ คนที่ชอบน่าจะชอบที่นี่นะ น่าจะแพงอ่ะ เอาดีไพ่ใบเดียว14,000เลยทุกคน 14,000 เยน ไพ่โปเกมอน ก็ ให้ feel เหมือนกับสะสมพระเครื่องมั้งเหมือนกับเขาบอกว่าถ้าใครอยากจะซื้อการ์ดไพ่โปเกมอนอันนี้นะ คือเราต้องมีอยู่แล้วแต่เป็นการ์ดง่อยๆมั้งเราถึงค่อยมาหยิบของเราเนี่ยแล้วก็มาให้เขาสตาร์ฟแล้วเดี๋ยวเขาก็ซื้อให้อะไรแบบนี้นะ แต่ก็ดูดิอย่างใบเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ 62,000ส่วนนี้ก็คือราคาหัวชาร์จพอร์ต USB อะไรพวกนี้นะตอนแรกว่าจะซื้อซะหน่อย Type C กับ Lightning แต่ประเด็นคือผมเอาหัวชาร์จเร็วของ Ugreen ครับทุกคน ผมพกมาทริปนี้ 2 ตัวเลย ปกติผมเคยใช้สายชาร์จของ Ugreen อยู่แล้ว เพราะว่าสายยาวมากยาวเป็นงูเลยเกือบ2 เมตรทุกคน แต่พอผมรู้ว่าตอนนี้ออกรุ่นใหม่เรียบร้อยแบบมีสายในตัว ผมก็เลยคิดว่ามันน่าลองเพราะว่าด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ มันก็เลยมีสายชาร์จในตัวนี่ ลากออกมาอย่างนี้ได้เลย และเป็นสายชาร์จที่ยาวมากนะครับเผื่อใครชอบชาร์จแบบอยู่บนหัวเตียงอ่ะทุกคนก็แค่เสียบหัวปลั๊กนี้แล้วก็ลากสายชาร์จนี่ออกมาชาร์จโทรศัพท์เล่นได้เลย วิธีการเก็บก็คือง่ายมาก สามารถเก็บอัตโนมัติได้เลยก็คือแค่กระตุกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็กลับเข้าที่เดิม เรียบร้อยหมดปัญหาสายไฟพันสายไฟรกนะครับ ลองไปพกกันดูได้ เพราะว่าผมว่ามันสะดวกมากแล้วก็เป็นระเบียบเลยพกมา 2 ตัวเลยเนี่ยหัวชาร์จเร็วของ Ugreen ที่ผมพกมาจะมีแบบกำลังไฟ 45 วัตต์และ 65 วัตต์ รุ่น 45 วัตต์ก็จะได้กว่านิดนึง ลองจับดูวัสดุก็ทนทานแข็งแรงดี ซึ่งทั้ง 2 รุ่นจะให้พอร์ต USB-C มา 2 รู และพอร์ต USB-A มา 1 รู แต่ที่ผมใช้บ่อยๆก็คือรุ่นนี้กำลังไฟ 65 วัตต์ เพราะว่ามันสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กไปในตัวได้ และเราก็สามารถชาร์จ 3 เครื่องพร้อมกันได้เลย เพราะฉะนั้นลองสอยไปใช้กันดูนะครับเหมาะกับการพกไปในทริปต่างประเทศหรือว่าทริปต่างจังหวัดมากนะครับ คือผมกำลังหาอะไรทำอยู่ มันดูเหมือนจะมีอะไรทำเยอะแยะมากเลยทุกคนตรงย่านเนี้ย จริงๆโตเกียวมันมีอีกหลายย่านแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปทันไหมนะ ตรงพวกแบบชิบูย่าชินจูกุนะครับ แต่เวลาถ้ามาโตเกียวเห็นคำว่า DVD นะ ผมรู้เลยว่าหมายความว่ายังไง แล้วของดีมันจะซ่อนตัวอยู่ตามชั้นสูงๆทุกคน อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแฟนคิวบ ขึ้นได้ไหมเนี่ยแล้วมีร้านอาหารตรงนี้เนี่ยมันจะมี DVD ให้ขึ้นไปดูอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เป็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะ ซึ่ง ไม่เอาแล้วไปทำอย่างอื่นบ้างนะ เดี๋ยวหาว่าแบบมาญี่ปุ่นไปแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่อากิฮาบาระมันดูเหมือนเป็นย่านที่ไปสุ่มกาชาปองก็ได้นะผมพูดไม่จบเลย ไม่เห็นมีตัวไหนแปลกๆน่ากลัวเลยทุกคน มีแต่อะไรน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย เอาไปให้หลานดีมั้ยหลานที่บ้านน่าจะชอบอันนี้น่าจะเป็น L ว่า Death Note เรานี้ก็ได้นะ เท่าไหร่เนี่ย100 เยน3 เหรียญโอเค หยอดเข้าไปเลยใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็สุ่มๆเมา ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ว่าผมไม่เคยสุ่มกาชาปองมาก่อนในชีวิตเลย อะไรที่เป็นเกี่ยวกับญี่ปุ่นนี่ไม่คุ้นเลยสักอย่างอะลองดูกัน แล้วไงต่อ หมุนเหรอ หมุนแล้ว แล้วไงต่อเปิด เราเล่น <laughs> ได้ตัวอะไรครับเนี่ย ไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร นี่คือตัวอะไรครับ นี่คือใคร ทำอะไรเอาไปฝากหลานที่บ้าน คืออย่างที่บอกทุกคนผมไม่รู้มาก่อนว่าย่านอากิฮาบาระมันเป็นย่านสำหรับอะไรนะ แต่เท่าที่เดินดูก็เหมือนจะเป็นสวรรค์ของโอตาคุอ่ะ คนที่ชอบอนิเมะนะครับ เพราะว่าข้างหน้าผมเนี่ย ก็ตู้สุ่มกาชาปองอีกแล้วอ่ะ มีอะไรแปลกๆไหมอุ้ยอันนี้อะไรสะดุดตา ของเล่น อ๋อไม่ใช่ของเล่นทุกคนน่าจะเป็นพวงกุญแจเฉยๆ มันไม่มีอะไรแปลกๆมีแต่อะไรน่ารักน่ารักอะนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คือคนมันเยอะนะ คนเยอะตลอดเลย แต่ไม่ค่อยมีใครแบบว่ามายุ่งวุ่นวายอะไรกับเราเลยทุกคน
いかがですか？
こんにちは。
いいですか？よかったら。どうですかこのカフェ。行きませんか？
英語 OK
あー、 English、そうそう。
English so
そうそう。
maid cafe
Yes. その
maid OK
free drink 40 minutes 2800 yen.
ก็ดูจะเป็นถนนสายอนิเมะจริงๆนะครับ มีเพียบเลยทุกอย่าง มีแม้แต่กระทั่งเป็น maid cafe นะ จริงๆผมก็รู้แหละว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีคาเฟ่แปลกๆเยอะ แต่ผมคิดว่าผมไม่ขึ้นไปดีกว่า ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะคิดว่าน่าจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เพราะว่าเขาน่าจะต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่รู้เหมือนกัน ใครเคยเข้าไปก็บอกได้นะครับ แต่ผมเดินหาของกินดีกว่า คือตอนนี้ผมเลี้ยวเข้ามาเป็นร้านที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่น อันนี้คุ้นๆนะ ผมไม่คุ้นนะ แต่ถ้าหลายคนคุ้นก็คุ้น 1,000 เยนนี่มันเท่าไหร่นะลืมแล้ว น่าจะประมาณ200 200ครับทุกคน ทุกคนว่าอันนี้คืออะไรครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เพราะมันมีแต่ภาษาญี่ปุ่น แต่มันเป็นโซนที่แบบของเล่นอะของเล่นของผู้หญิงหมดเลยนะครับ อันนี้น่าเป็น <laughs> costume แบบ roleplay คุณหมอป่ะเออ ร้านนี้มีหมดทุกอย่างเลยทุกคน ต้องการแบบไหนก็จัด ก็มาซื้อได้ครับทุกคน ผมว่าหลายคนก็ที่เคยมาก็น่าจะมาซื้อกันบ้าง แต่ถ้าไม่ก็คือค่อนข้างจะแปลกตาสำหรับคนที่ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติในญี่ปุ่นมากเลยนะครับ ที่มีร้านเปิดขายแบบนี้ คือผมอยากรู้มากเลยว่ามันทำมาจากอะไร มีคนดึงจนขาดแล้วเนี่ย อันนี้ไม่นำทดลองทุกคน ตลกดีเท่าไหร่เนี่ย 4,000 เอ้ย 5,000 ก็ประมาณ 900 กว่าบาททุกคน ใช่ปะเออ ประมาณ 800-900 อะ น่าสนใจดี ก็จริงๆ ร้านข้าวก็มีเยอะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย นี่ก็ร้านข้าว ตรงนี้คืออุเอโนะทุกคน แล้วอยู่ผมก็เดินเลี้ยวเข้าร้านนี้ไปซะงั้น จริงๆแหละ ถ้าทุกคนมาญี่ปุ่นนะเห็นคำว่า DVD คือก็ คิดเอาไว้ก่อนเลยว่ามันมี DVD หลายแบบ ถ้าเป็นประเทศอื่นอาจจะเป็น DVD ปกติ แต่ที่นี่มีตั้ง 5 ชั้น เนี่ยร้านของกินเพียบเลยนะ คือคงเลือกสักร้านละมั้งแถวนี้โอ้ร้านนี้คนเยอะมากเลยอะ ผมขอเลือกร้านที่คนไม่เยอะแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจรอนะครับ ฮัลโหลこんばんは。一人一人。
英語だったらここに。
ビデオ撮ってもいいですか？ Movie. OK. Thank you. คือผมเดินมาจนถึงตรงนี้เรียกว่านะอุเอโนะ แล้วเริ่มหิวครับ ร้านนี้ดูมีเมนูอังกฤษให้ ก็เป็นซาชิมิแล้วกันนะครับ เคยกินแต่แซลมอน อันนี้คือ ありがとうございます คือเขาพูดยังไงกันนะ ก่อนจะเริ่มกิน ภาษาญี่ปุ่นนะ いただきますปะแต่อันนี้คือสติงเกน่าจะ ปลากระเบนมั้ง ซาเก ไม่รู้ครับอยู่ๆเขามาจับขวดสาเก คงงว่ามันคืออะไร ขวดยังใหญ่ดูดิ นี่คือสาเก เป็นแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเอาไว้ตกแต่งทุกคน ไม่เคยกินปลากระเบนมาก่อน จิ้มกับ กระเทียม ทำไมอร่อยจังวะ อร่อยกว่าแซลมอนอีกทุกคน เพราะปกติเวลากินซาซิมิผมจะกินแค่ทูน่ากับแซลมอน อันนี้โคตรอร่อยเลย ปกติดราก้อนบอลมันจะมี7ลูกใช่ไหมทุกคน อันนี้มีกี่ลูกก็ไม่รู้อะแต่คือโคตรอร่อย มันไม่ต้องใส่ ซอสลงไปเพิ่มเลยอะ เพราะมันก็เค็มอยู่แล้วอะ ผมเพิ่ง มาลองสังเกตดูว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ย จริงๆ เขากินเค็มกันเยอะนะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคไตหรือเปล่า แล้วคือคนญี่ปุ่นอะ เวลากินอะไรแล้วมันอร่อยใช่ไหม จะต้องมีเสียง ไม่เสียงอูอาก็อู แล้วก็ต้องบอกว่าอุ้ยชี แต่ ผมน่าจะหิวด้วยแหละ แล้วก็ไม่น่าจะอิ่ม มันไม่มีเนื้อเลย คิดซะว่าเป็นเมนูรองท้องไว้ก่อน มาเรามาลองสาเก จริงๆกินบ่อยแล้วแหละ เพราะว่ารสชาติมันก็จะคล้ายไวน์อะไวน์ขาว แล้วผมเป็นคนไม่ชอบกิน แต่ผมเก็บเบียร์ไว้ที่หลังแล้วกันเผื่อคืนนี้มันจะ ได้กินเบียร์ ว่าแล้ว คือมันเป็นแอลกอฮอล์มันเป็นเหล้าที่หมักจากข้าวมั้งถ้าไม่ผิดนะ รสชาติเลยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเลยありがとうございますบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนไปหาอะไรกินต่อดีกว่า มันดูเป็นถนน ถ้าใครเคยมาเดินอุเอโนะ โอ้ โอ้ありがとうございますลืมกาชาปองซะแล้วนะครับ เออ อะไรมันจะไม่มีคุณค่าขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวกลับไปให้หลานนะครับ ถ้าเจออะไรแปลกๆก็เดี๋ยวจะสุ่มให้ทุกคนบ้างนะครับ อันเนี้ยอย่างที่บอกทุกคนญี่ปุ่นนะจะมีเป็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เยอะมากเลยอะ แต่อันนี้น่าจะเป็นร้านดังนะ DVD ดูดิ แบบนี้คล้ายๆกับที่ผมไปมานะครับ ร้านนั้นแต่ร้านนั้นจะเล็กกว่า ตามสุดก็ 90 ชั่วโมง เอ้ย 90 ชั่วโมงอะไร90 นาที เนี่ย เปิด 24 ชั่วโมงทุกคน แล้วเนี่ยสถานีรถไฟอยู่นี่ใช่ไหมเผื่อใครแบบตกรถไฟก็มานอนสถิตอยู่ที่นี่ แล้วพรุ่งนี้ก็ไปทำงานอะไรแบบเนี้ย แล้วข้างๆผมชอบผับที่ญี่ปุ่นอย่างหนึ่งนะเขาจะนับจำนวนคน ในร้านตอนนี้คือเอ้ามีแต่ผู้หญิงครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดเหรอ เออยังน่าจะไม่เปิดทุกคน เพิ่งจะ6:50เอง ไม่มีผู้ชายเลย ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟชินจูกุครับกำลังจะข้ามไปฝั่งโน้นอ่ะมันจะมีเป็น ย่านไนท์คลับมั้งครับที่เรียกว่าคาบุกิโจ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเป็นบรรยากาศจากอุเอโนะบ้างนะแต่คือผมกำลังดูแมวอ่ะไม่รู้คนจะมองเห็นไหมอ่ะตามมาเหรอ จะเห็นแมวไหมเนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะมันจะมีแมวอยู่ตะกี้เนี้ยผมยืนดูอยู่อ่ะ แมวสามมิติสักอย่างแต่คนเยอะมากเลยตรงนี้แต่ว่าที่ข้ามจริงมันน่าจะอยู่ตรงชิบูย่าป่ะอันนี้มันกิ๊กก๊อกไปหน่อย ข้ามไม่ดูแมวครับ แต่คือระหว่างทางที่นั่งรถมาเนี่ยก็พยายามหาข้อมูล ว่าตรงนี้มันอันตรายไหมเขาบอกว่านี่คือย่านไนท์คลับที่อันตรายที่สุดในโตเกียว แต่ผมไม่รู้สึกถึงความอันตรายเลยมันก็เหมือนย่านอากิฮาบาระ เพียงแต่รู้สึกว่า อันนั้นมันจะเป็นของเด็กไปหน่อยอ่ะ เออมันจะเด็กๆไปหน่อยอันนี้มันน่าจะเป็นของผู้ใหญ่บ้าง แล้วคนไทยด้วยกันนี่ไปนวดได้ไหมนี่ เมื่อยขามากเลยนะ
どこの方？ Chinese？ Korea？
ไทจินเดส
外国の方も来てもらってますので、衛生面もご安心ください。もし今考えてくれれば、終わった後に僕が安くて美味しいところを紹介できますよ。10分コース1万円です。
Good price.
そんで、セクシーボディマッサージ に
Oh, body massage.
ハッピーエンディング。
<laughs> I'm not here for massage. Thank you. ありがとうございますคือผมรู้ว่าหลายคนคิดอะไรอยู่นะครับแค่อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติถ้ามาคนเดียว หรือไม่ก็ มาหลายคนก็ได้มากับเพื่อนนะครับถามว่าแบบเออไปเที่ยวไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าใครอยากจะไปเที่ยวต่อก็ไปได้นะครับ แต่ผมมาคีบตุ๊กตาดีกว่าเอาไปฝากหวานใจ โอ้โห คือถ้าได้ก็เวอร์เกินกดผิดทุกคน คือแค่อยากจะบอกว่าพวกตุ๊กตาพวกเนี้ยหรือไม่ก็โมเดลก็อดซิลล่าตัวนี้นะ สมมติมันราคา2,000 เยนใช่ไหม ก็คนที่เล่นคนที่10อ่ะมันถึงจะได้ เพื่อจะปลดล็อกไม่งั้นคือมันจะมีกลไกของตัวเนี้ย สมมติเราเล่นเป็นคนที่9ใช่ไหมสมมติตะกี้ผมเล่นเป็นคนที่9เนี่ยเขาก็ ปล่อยออกมา มันเป็น trick เพราะไม่งั้นคือเขาจะไปเอากำไรจากไหนถูกไหม Hello อ๋อ 英語 okay? No English, it's okay. คือย่านคาบุกิโจเนี่ยมันจะเป็นย่านที่เราเจอคนดำมายืนตรงสี่แยก เยอะ เรียกว่าสี่แยกได้ไหมเนี่ยเขาจะมาคอยดิวลูกค้าเข้าร้านประมาณเนี้ยทุกคน ซึ่งมันก็คือมันไม่ใช่เรื่องปกติหรอกแต่ว่ามันเป็นความปกติไปแล้วในปัจจุบันนะ ส่วนตรงนี้ก็คือถ้าใครเคยมานะครับ ก็จะคุ้นกันดี มันเป็นตรอกที่เรียกว่าตรอกโกลเด้นไก ก็มีมาตั้งนานแล้วไอ้ตรงย่านนี้นะคาบุกิโจเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยนู่นอะสงครามโลกครั้งที่สองคือย่านคาบุกิโจตรงเนี้ยสมัยก่อนมันก็เป็นไนท์คลับแบบนี้เลยนะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนได้ยินเสียงอันนี้ปะ ตอนแรกผมนึกว่าเสียงหนู ใครรู้บอกได้นะคือผมกำลังจะคิดว่ามันเป็นเสียงที่เอาไว้ไล่หนู หรือไม่ก็เสียงที่ทำให้คนรำคาญอะ ประมาณนี้ปะเพราะมันได้ยินบ่อยมากเลยในญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่มานะครับ แต่เนี่ยบรรยากาศของตรอกโกลเด้นไกก็จะมีผับเพียบเนาะ เป็นคลับเล็กๆซะส่วนใหญ่อะ แต่ว่ามันจะให้บรรยากาศ feel เหมือนแบบยุคโชวะอะไรแบบนี้ว่ามันตึกรามบ้านช่องมันจะดูแบบ ไม่ได้เป็นตึกแบบใหม่อะก็คือตรอกเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะถนนทรงวาดอะเออประมาณนี้แล้วกัน ผมคงจะหาร้านข้าวร้านบาร์กินสักร้านนะครับ มันมีให้เลือกเยอะเลยเลี้ยวไปทางไหนก็ได้ไปทางนี้ดีกว่า น่าจะมี สักร้าน แล้วคือมันดังมากขนาดที่ทุกร้านแทบจะพูดภาษาอังกฤษกันได้ ซึ่งที่นี่คือญี่ปุ่นครับทุกคน หลังจากที่ผมกลับมา ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่สามารถที่จะโชว์ footage ของกิจกรรมอื่นๆที่ผมไปทำมาในคลิปนี้ได้ เพื่อความเหมาะสมและความเป็นส่วนตัวของผมและคนอื่นในคลิป ก็เลย ก็คิดว่าเดี๋ยวปิดคลิปที่นี่แล้วกันครับ สถานีรถไฟชินจูกุ สถานีรถไฟที่เขาบอกกันว่าเป็นสถานีรถไฟที่คนเยอะที่สุด เยอะกว่าสถานีรถไฟโตเกียวอีกนะ เพราะว่ามันมีหลายสายอะทุกคนดูดิ สีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าเนี่ยแหละครับสถานีรถไฟที่คนเยอะที่สุดของญี่ปุ่นเลยนะ ไปกลับดีกว่าเพราะว่าจริงๆคือสิ่งที่ผมอยากจะทำเนี่ย หรือสิ่งที่ผมอยากจะโชว์เนี่ยมันโชว์ไม่ได้อยู่ดีอะนะครับ ยังไงมันก็ลง YouTube ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือ เดี๋ยวว่ากันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าผมจะไปทำอะไรที่ญี่ปุ่น หรือถ้าหาอะไรทำที่ญี่ปุ่นไม่เจอก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ในประเทศถัดไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้คือผมต้องหายามาโนเตะก่อน สายที่ผมจะขึ้นเนี่ย น่าจะเดินเลยมาแล้วคือ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ